ลมหนาวมาแล้ว ฤดูแห่งการท่องเที่ยวกำลังเริ่มต้นค่ะ อยากพักผ่อนสบายๆท่ามกลางธรรมชาติไหมคะ เราขอเสนอเบาะรองนอนยางพาราพับได้รุ่นนี้ คือเพื่อนเดินทางที่คุณต้องมี เบาะรองนอนยางพารา เนื้อนุ่มแน่นเด้งรองรับสรีระได้ดีเยี่ยม กระจายน้ำหนักอย่างสมดุลนอนแล้วไม่ปวดหลังไม่เมื่อย เหมาะสุดๆสำหรับคนชอบเที่ยวชอบพักกลางแจ้ง จะปูรับลมหนาวบนภูเขา นั่งชมวิวหมอกยามเช้าหรือพักผ่อนริมระเบียงบ้าน ก็สบายเหมือนมีที่นอนพรีเมียมติดตัวไปทุกที่ มาพร้อมกระเป๋าหนัง PVC ดีไซน์หรูกันน้ำเช็ดทำความสะอาดง่าย มีหูหิ้วพกพาสะดวกน้ำหนักเบา เก็บง่ายไม่เปลืองพื้นที่แถมดูหรูมีสไตล์สุดๆ อีกด้วย มีให้เลือกหลากหลายสีทั้งโทนเรียบหรูและโทนสดใส จะเข้ากับวิวเขียวๆหรือทะเลหมอก ขาวๆก็ลงตัวหมดค่ะ และที่สำคัญยังสามารถสั่งตัดขนาดพิเศษได้ตามใจ เบาะดีๆที่รวมทั้งความนุ่ม ความหรูและความสะดวกสบายไว้ในชิ้นเดียว เบาะรองนอนยางพารา พร้อมกระเป๋าหุ้มหนัง PVC พกง่ายใช้งานได้ทุกที่ เที่ยวได้ทุกที่หลับสบายได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะไปแคมปิ้งเที่ยวภูเขาหรือพักผ่อนบ้านสวน เบาะนี้คือไอเทม ที่ต้องมีในฤดูหนาวนี้เลยค่ะ มีให้เลือกหลากหลายสไตล์ หลากหลายขนาด หลากหลายสี สั่งตัดขนาดได้ตามต้องการ พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจสอบถามได้ทางไลน์และเบอร์โทรนี้ แล้วคุณจะหลงรักความสบายของเบาะยางพารารุ่นนี้แน่นอน ขอบคุณมากค่ะ